เอาช็อตเด็ดทางนู้นหนูไกลมาก ดูครับผมจากตัวน้อเนาะ อูมีปลาดุกปลาดุก ปลาบึกก็มี เออนั่นเอาขึ้นไปแล้ว โอ้โหเสือซุ่มนะครับซุ่มตามมุมนะครับสุดยอดเลยนู่นนะ ได้ไปแล้วท่านผู้ชม โอ้ <laughs> เอา สุดยอดนะครับผม เอา ว้า ได้นี่บังดบนู่นนะพี่น้อง <laughs> โอ้ ดูครับผมมาดูว่าเป๊ะจรังบังดบเป็นยังไงนะครับผม
สว่าง
อันนี้พวงมาลัยขายแถวไหนแถวไหนนี่
พวงมาลัยขาย
เขาไปขายแถวไหนนี่
<laughs> นู่นน่ะฟองขึ้นแล้วน่ะนะ เม็ดขึ้นแล้วน่ะนะ เอา
เต็มเต็มเต้นนี่อะไรทะเล
<laughs> นู่นน่ะนะเห็นไหมน่ะเม็ดเต็มเลยน่ะนะ เออ ดูกับเม็ดเต็มเลยนะอยู่ไม่อยู่แค่นั้นแหละ เอา ตระคลา อ่านะครับผม อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมเอ่ย เม็ดเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> อุตส่าห์มัวแต่ถ่ายมุมทางนู้นนะครับแหลอยมาจากไหนไม่รู้ดังโครม <laughs> ที่ไหนได้คนตกน้ำ <laughs> เอ้ยมีโดดท้าทายด้วย <laughs> ลุ้นกันครับว่าจะมีบึกสักตัวไหมนะครับชานี้นะครับผม อู้ได้ปลาดุกนั่นน่ะนะ อยู่ไหมอ่ะไม่อยู่เนาะ อู้ปลาดุกนะครับผมโอ้ได้ปลาดุกนะครับผม อืมพี่น้อง มาอีกแล้วปลาดุกนะครับผม
โอ้มือเจ้า
อืม
ลอยยังไม่เสร็จเลยมาอีกแล้ว
อืม คนปลดจนเหนื่อยอ่ะไม่ใช่คนหวานเหนื่อยนะคนปลดจนเหนื่อยนะโอ้สุดยอดทีมงานประสาทนะครับผม นี่ ใครไม่มีลูกเขยก็ติดต่อได้เด้อนะครับไปเป็นลูกเขยได้นะครับผมนี่ครับคนประสาทดีๆหาปลาเก่งๆนะครับผม